เราก็จะมาเล่นเกม Static War Legacy หรือว่าเกมต่อสู้รบนั่นเองเนี่ยเกมเนี้ย อืมเกมจัดกองทัพต่อไป เดี๋ยวเราในการปิดเน็ตกันก่อนเลยเพราะว่า ผมกลัวมันมาอีกอะโฆษณานะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็ทำการเข้าเกมเลย เข้าเกมกันก่อนเลยนะครับทุกคน ยังไงผมต้องเปลี่ยนภาษาด้วย นี่เป็นภาษาภาษานี้มันเล่นง่ายดี ภาษาอังกฤษเดี๋ยวถึงว่า ทุกคนผมมีทุกคนคิดว่าผมมี skin ใบใบไม้กากๆนี้ใช่ไหม ผมจริงๆแล้วผมไม่ได้ใช้ผมผมใช้ skin ลาวา ผมแค่มาทดลองเล่นเฉยหมดอะไรดีทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แต่เราทำภารกิจเสร็จแล้วนี่หว่าเออก็ใหม่ เนี่ยเล่นโหมดอะไรดีอะทุกคนโหมดแคมเปญละกัน อ่านอังกฤษไม่ออกครับผม เราเนี่ยจะไปเล่นแบบอะไรดีอะ เล่นแบบปกติก่อนละกันหรือว่าแบบยาก เราเป็นชายราตรีครับผมเราเป็นเราต้องเอาแบบ แบบยากมากอยู่แล้วอะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็ทำการอัพยักษ์ก่อนเลย อัพไปล่วงหน้ารู้จักไว้ทุกคน เราจะเล่นโหมดอะไรดีด่านด่าน เล่นด่านยักษ์ก่อนละกัน ทุกคนจะสนุกกับผมไปด้วยกันนะทุกคน สนุกไปด้วยกัน เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเอาทำการ ข้อคนเก็บแร่นะคะทุกคน เราเนี่ยต้องทำมาหากินนะครับทุกคนนี่ ทาทำงานนะผม ที่คนเราต้องทำการรวบรวม น้ำน้ำลายติดปากเลยแล้วต้องทำการรวบรวมกองกำลังนะครับ นี่ไงทุกคน ทุกคน รู้ไหมว่าผมจะทำอะไร ผมจะเอาขี้ก้างนักดาบไปปะทะกับ ยักษ์ครับผม ไม่ต้องปะทะก็ได้มันมาแล้วครับทุกคน ไม่ต้องกลัวทุกคน เราเนี่ยเป็นชายราตรีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว อืม เต็บจุก นี่ มากี่ตัวมามากี่ตัวไม่สน จุกอย่างเดียว ผมยังไม่โดน damage เลยนะเนี่ย มากี่ตัวไม่สน แต่ผมก็อาจจะหวาดเสียวนิดนึงนะครับทุกคน หวาดเสียวเกิน หวาดเสียว เขียว ลุ้นไม่ได้ว่าลุ้นดิลุ้นจะตายไหมทุกคน แต่เราว่าเราอย่าประมาทดีกว่าทุกคน เฮ้ยแต่มันมาแล้ว เราก็ต้องโอ้ย เดี๋ยวขอปรับ เราต้องการฆ่าคนเก็บแร่ถ้าเกิดเราอยากชนะนะครับทุกคน ถ้าเกิดเราฆ่าคนเก็บแร่เนี่ยมันก็จะไม่สร้าง พวกกองทัพที่ต่อสู้มาแบบนี้มันจะจะสร้างคนเก็บแร่มา ถามว่าคนเก็บแร่โจมตีไหมก็โจมตีในเมื่อ ทอง เนี่ย ในเมื่อทองอันนี้มันกลับบ้าน ในเมื่อ ทองอันนี้มันหมดนะครับทุกคนเนี่ยทองเนี่ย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  มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเนี่ยก็จะยืนอยู่นิ่งๆ พอเราสั่งทัพโจมโจมตีเนี่ยมันก็จะ โจมตีด้วยนะนะครับ โอ้โหไม่น่าแอคเลย เมื่อกี้ผมไม่ได้แอคนะเนี่ย เกือบแตก นี่ผมไม่ได้กลัวหรอก โอ้ยโอ้โหไม่ได้กลัวทุกคนเอามานี่มานี่มานี่ อย่าอย่าอย่าหากองทัพอย่าอย่ามานี่ มานี่มานี่มานี่มา เออเด็กดี ไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้นะคะทุกคนเด็กกองทัพอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเสียมันเสียกองทัพยังไงล่ะ เพราะกองทัพของเราก็ยังไม่ใหญ่มาก ใหญ่หรือไม่ใหญ่ผมไม่กลัวหรอก แต่เราห้ามใช้ skin นี่ไม่ใช่ดีกว่า ดูสิว่าเราจะใช้ skill อะไรบ้างแบบซื้อตรงนี้ทุกคนเนี่ยตรงนี้นั่นแหละเราใช้ หรือเปล่า แต่ผมว่าผมใช้นักดาบดีกว่ามันแบบมันพลิ้วไหวตามสายลมมากกว่า เลือดไม่มีอีก จูเข้าข้างผมแล้ว เดี๋ยวผมลองใช้นักธนูดีกว่าทุกคน ถึงมันจะไม่เร็ว แต่ มันเล่นง่ายทุกคนดู ยิงแบบฟรีๆไปเลยแต่ว่า ถ้าเกิดยิงแบบฟรีๆแบบนี้มันก็มีมี damage ใช่ไหมทุกคน มันก็มี damage แหละแต่ว่ามันแบบ เท่ามดกัดอะ ไม่ใช่มดยักษ์นะครับทุกคน เท่ามดกัดอะเออนั่นแหละ และต้องใช้นักดาบในการจู คนเก็บแร่ก็ ต้องฆ่านะครับทุกคน ไม่ฆ่าไม่ได้ แต่เราจะใช้คำสุภาพเราจะพูดว่า อะไรดีสังหารแล้วกันอืมเอ๊ะเอ๊ะนี่เนี่ย สงสัยบาปขึ้นหัวผมแน่นอนเลย ฆ่าฆ่าสังหารขนาดนี้ โอ้โหแตกเออหือ ไม่เหลือ อือหือ จังหวะนี้ต้องเอายักษ์ละ มาเร็วๆดี เดี๋ยวเราตัวอะไรไปถ่วงเวลาก่อนดีนะ ตัวนั้น สเปเลตันละกัน มันแข็งแกร่งดี นี่ damage ทั้งสี่ร้อยยังไม่แตกอีก ยักษ์ยักษ์หนึ่งตัวมีดามีเลือดหนึ่งพันนะครับทุกคน แต่นักดาบก็ประมาณเลือดประมาณ สี่ร้อยเป่าเออเต็มเต็ม เต็มเต็มไม่เหลือ หมายถึงเราเนี่ยไม่เหลือผม ไม่ใช่เขานะ จริงๆเราก็ไม่ได้กลัวหรอกนะครับคนจริงผมก็ไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าผมอยากชนะมันแล้วอืม คลิปมันจะได้ไม่ต้องยาว มาจบเกมกันเลยดีกว่า ไป เดี๋ยวผมจะบังคับตรงนี้ไปเลยจบเกม ยังไงก็ต้องจบอะหัวไม้ขีดปะทะยักษ์อืม นัก อย่างนี้ดีกว่านักดาบปะทะยักษ์ นักดาบหลายคนปะทะยักษ์อุ้ย เอา อือทีมไม่โดนอีก ทีมไม่โดนอีกนะครับ ทุกคนทุกคนเห็นผมป่ะเนี่ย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  นี่ที่ผม เห็นเห็นคนเป้า เดี๋ยวผมออกมาดีกว่า เดี๋ยวออกมา ปล่อยมันสู้ไปเนี่ย ผมอยู่ข้างๆนักธนูเนี่ยเห็นเปล่าน่าจะเห็นแล้วแหละ กว่าทุกคนงงเนี่ย เห็นเราจะจะไม่บังคับนะทุกคนผมไม่ได้บังคับเลยเนี่ย ทำไมมันโหดจัง มาก็มาเหอะ ไม่กลัว ไม่กลัวแต่ก็ต้องถอยครับ มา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  โอ้โหแถมไม่มาอีกทุกคน เราต้องรวบรวมกองกำลัง จริงๆถ้าฝั่งเรามียักษ์ตัวหนึ่งนะ จบเกมไปแล้วทุกคนอืมใช่ แต่ว่าเราไม่มีตังค์พอไงนี่มีสิ วิแค่เดียวเองไป ทุกคนเตรียมตัวจบเกมได้เลยเดี๋ยวผมเนี่ยตอนดีไปตอนที่ใกล้จบเกมแล้วไปเลยไป เอาไปดิเอ แต่ผมก็ยังไม่ให้มันจบเกมไปนะคะทุกคนเพราะว่าให้ทุกคนดูไงเก้านาทีแล้ว ทุกคนคิดว่ายักษ์ ที่เลือดเต็มแบบเต็มเต็มอ่ะ ปะทะกับยักษ์สามตัวที่เลือดไม่เต็มสักตัวมา แกกระทืบพื้นทีเดียวก็แตกทั้งหมดละ แบบ ผมให้มันผมให้มันตีตัวผมเลยอ่ะเฮ้ยก็อย่าประมาทนะทุกคน ส่งส่งลูก มินเนี่ยนมาให้โจมตีบ้างกว่า ดูไม่ต้องโจมตีไม่ได้ตัวเดียวอะ แต่ยักษ์ของเรานี่เลือดนี่ แค่ เราหันหลังแล้วก็ให้ยักษ์ฝั่งศัตรูมาตีก็แตกแหละ ไปเพื่อนตี ไปเลยลูกน้องตีเลยตีป้อมเลยตีป้อมเลยปัง ปังชนะแล้วเว้ย ในที่สุดเราก็ชนะแล้วครับทุกคน เฮ้ยได้เราได้หีบเลยทุกคนเฮ้ยดีว่ะ ชื่อเข้าข้างเดี๋ยวเราไปเปิดหีบกันเลย ผมอยากได้กิฟฟอนน่ะ ทุกคนผมอยากได้กิฟฟอนน่ะ ขอ มาว่ะ กิฟฟอนแต่ได้ skin อะไร <laughs> skin น้ำแข็งมีประโยชน์อะไรเนี่ย แถมแถมนักขุดแร่อีกเออมีประโยชน์อะไรครับเนี่ย เด็กก็ยังเหมาะ เราเด็กก็จะไปด่านบอสกันเลยทุกคนบอสยักษ์อะ หัวไม้ขีดปะทะบอสยักษ์ ขนาดยักษ์ของเราโจมตีอะแบบยักษ์เมื่อกี้ยักษ์ไฟอะโจมตีก็ยังไม่มีสถานะ ก็ยังไม่มีผลนะ ที่แต่อย่างน้อยมันก็ยังขุดเร็วอืมก็ยังดีอยู่ แต่ความไม่มีประโยชน์ skin แวมไพร์เนี่ยทุกคน มันดีกว่า skin น้ำแข็ง อี skin น้ำแข็งดีกว่า skin แวมไพร์ในคนเก็บแร่ทุกคนเออ ดีโคตรบอกเลย ถามว่าดียังไงก็ skin แวมไพร์เนี่ยมันก็จะมี skin มันจะมี skill เมื่อเราตีศัตรูแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ เลือดนะทุกคนแต่ คนเก็บแร่ damage มัน เท่ากับฝุ่นเกาะเราอะทุกคนเออ เท่ากับฝุ่นเกาะเราอะ เอามาทำไมอะ มาก็ไม่กลัว ไม่ว่าจะมาหนึ่งล้านตัวหรือมาแปดพันล้านตัวก็ยังไม่กลัว แต่อย่าลืมนะ ด่านนี้มีบอสทุกคนและผมก็เล่น ความยากยากมากเลยอืม มันเราจะแพ้หรือเราจะชนะ ติดตามดูต่อไปได้เลย เอ๊ะ แตก ยายา ลี่ ของเพื่อนเราสามารถจัดการได้ อ่ะจะไปไหนอ่ะจะไปไหนจะไปไหน นี่ก็คือความ การแก้แค้น ยา เราจะนักธนูเราไม่เอานักดาบ เราจะเอานักเออ แค่นักธนูคนเดียวนี่นะเสียสละ นี่ ถ้าเกิดผมไม่อัด ไม่มีอะไรทุกคนผมพูดผิด ทุกคนอยากได้ skin อันนี้ไหม skin น้ำแข็งอะ ผมว่ามันขุดเร็วกว่า skin อันนี้นะ แต่ทุกคนผมขอไปดู skill มันก่อน ไป ก็พลังความ ความแบบความพิเศษของ skin น้ำแข็งใน คนเก็บแร่เนี่ย พลังชีวิตมันจะเพิ่มเติมขึ้นนะครับผม แล้วก็มีอีก skill หนึ่ง ถ้าเกิดเราบังคับแล้ว skill เราบังเราใส่ skill น้ำแข็งให้คนเก็บแร่แล้วเราบังคับเนี่ย เราตีเนี่ย ศัตรูเนี่ยก็จะติดแช่แข็งเป็นเวลาสั้นๆแต่ว่า มันตีเบาเออ ตีเบาแล้วกับฝุ่นตีเราเนี่ย คำคมบาดใจ เดี๋ยวผมใช้ skill วันนี้กันดีกว่า นี่ ไปครับผม ความเร็วความเร็วเหนือแสง ผมใช้ skill แล้วเนี่ย ไอ้โอ้โหเยอะเกิน เอามาแล้วเหรอ มาแล้วทำไมอะครับไม่กลัวครับ เอาไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนทุกคนหนีก่อนมันมีจอมเวท จอมเวทแล้วเราหนีครับผม อยากได้จอมเวทจังเลย จอมเวทผมเนี่ยมี skin เป็น skin อาร์มหินนะไม่รู้ผมอ่านออกเปล่า โอ้คนเก็บแร่สงสัยแร่เยอะเกิน ใครใคร เนี่ยคนเก็บแร่ของฝั่งเขาเยอะเกินทุกคนเนี่ย เยอะเกิน มาขุดมาขุดแร่บ้านเราแล้ว ถ้าเกิดคนเก็บแร่เราเยอะเกินก็ ก็เดินไปขุดบ้านเขาอะ ทุกคนจะทำ เนี่ยก็เดินไปนะทุกคน เออไม่เสียเวลาดีกว่า คลิปเป็นเวลาสิบสี่นาทีแล้วคลิปนี้ดูยาวไปนะครับทุกคน ดูยาวไปเหมือนกิน กินชมชมวิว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  อะไรพูดอะไร จอเวทสองคนก็กลัวใช่ก็กลัว เออแล้วจะบุกทำไมก็กลัวอยู่ โอ้โหกองทัพโหดขนาดนั้นยังไปทำไมอ่ะ ฆ่าจอมเวทเขาให้ได้ก็จะเป็นไรดีมาก ทุกคนเราต้อง เดี๋ยวขอ stop พีทก่อน stop พีท อยากได้เพชรห้าสิบจังเลย โอ้โห เต็มตัวจบได้ครับทุกคน ผมดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โห เคมปีดปี น้ำตาผมไหลเลยไม่ไหลหรอก ไหลไปลูกผู้ชายฮะไปครับผมบุก เสียงดังโคตรเสียงดังโพด พอใช้ skill แล้วก็หนีโอ้ทำเป็นหนี ทำเป็นหนีในยักษ์ทำเป็นหนี แล้วผ่ากองหลังกองหน้าแบบชิวๆแล้วก็ทำแล้วก็ตีคนเก็บแร่อย่างวิววิว ไม่รู้จะพูดทำไม ชิวๆ ใช่ชิวมาก เดี๋ยวเราจะชิวไม่ได้นานนะผม ระวังระวังว่าอะไรกดกลับบ้านด่วนทุกคน ถ้าเปิดตัวอย่างเทพ โอ้โหเดินเต็มเต็ม ทุกคนนักดาบพวกนี้ลาก่อยลาก่อย ฮี่ ไม่ลาว่ะ ฮึ มาแล้ว เปิดเสียงเพลงด้วยทุกคนจะได้ มันมัน ยักษ์ตัวนี้มันไม่กลับบ้านแล้วทุกคนอืม <laughs> เราจะต้องใช้แผนหนึ่งก่อนทุกคนแผนหนึ่งนั่นก็คือแผนอะไรก็ไม่รู้ ยิง เราจะใช้แผนหนึ่งทุกคนแผนหนึ่งเริ่มแผนหนึ่ง แผนสองไป แผนหนึ่งกับแผนสองร่วมช่วยกัน โอ้กำลังมันเลยทุกคนบอก ต่อไปแล้วก็จะใช้แผนสาม เป็นไงทุกคนแผนหนึ่งแผนสองแผนสาม ร่วมช่วยกันไม่ถึงสามวินาทีก็แตกไปแล้วเป็นไง แผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนหนึ่งก็คือเอาเลเซอร์ออกจากตา ใน เลเซอร์ออกตายิงอะ แผนสองก็ใช้นักดาบในการโจมตี แผนสามก็ใช้ skill นักดาบโหดๆนั่นแหละ ก็ได้แหละ ก็คลิกๆนะทุกคนคลิกคลิกจนโทรศัพท์พังอ่ะแม่ ก็แต่นักรบมาจากไหนที่มันว่ะมันมันนะแผนสองแผนสามเนี่ย ที่ผมว่ามันมันดี ฆ่าบอสได้ไม่ให้รางวัล จริงๆมันก็ให้แหละนะครับทุกคนแต่ว่า ผมเล่นไปแล้วไง เอ ต่อไปแล้วก็จะไปเล่นเกมอะไรดีกันทุกคน ตามภาษา <coughs> เกมไหมครับช้างทุกคนเมื่อกี้ผมแกล้งทุกคนนะ ไม่แกล้งอะไรหรอกก็แกล้งไออ่ะอืม เป็นไงแหละ แล้วก็แค่กด skin ครับผม ใคร ใครอย่าว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะทุกคน อันนี้อ่านว่าอะไรทุกคนอ่านว่าอะไร มันคือสตีฟผมไม่ได้แปลภาษา อันนี้ไม่ใช่เข้าซีรีส์นะทุกคน อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เข้าซีรีส์ผมกด map ผิด ผมก็ตั้งใจกด map เองนั่นแหละ แล้วเนี่ยก็จะไป map อะไรดีทุกคน นี่ไง map พี่พีทผมก็ชื่อพีทแหละ ฮิเหมือนมันพีทเลย ถามว่าผมสร้างเหรอ ก็ผมไม่ได้สร้าง ผมใช้ mod สร้างเอง อืม เพราะว่าผมขี้เกียจสร้างอ่ะ อืม เอาตรงผมขี้เกียจ ใช่ ผมยอมรับ ผมเป็นคนดี มี map หนึ่งที่เป็น map บ้านผมนะทุกคนจริง แต่ว่า ผมลบไปแล้วอะเออ ผมลบไปแล้วอะ อันนี้ก็คือคฤหาสน์บ้านผม คฤหาสน์ก็คืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้เข้ามาเล่นๆนะเนี่ยทุกคนพาทุกคนมา ผมมาสำรวจ map แล้วเนี่ย บอกแล้วผมเพิ่งโหลด อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ map สู้กัน อ๋อ ขี้ออกแล้ว อันนี้ map สู้กัน ใช่ อันนี้ map สู้กัน ออกไปทำไม เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปเล่นด่านอะไรดีอะทุกคน ด่านราคาไหม ราคามันคืออะไรอะ ด่านราคา อะไรอะด่านราคาคืออะไร งงนะ เดี๋ยวผมขอหาแมปก่อนแป๊บนึง เอิมทุกคน ผมไม่ได้เสกอะไรมา ผมไม่ได้สร้างได้เลยทุกคนอันเนี้ย ผมก็ไม่ได้ลงมอนนะ มัน มันมาเองทุกคนสัญเชื่อผมเชื่อผม มันมาเองดู เฮ้ย มาได้ไงอะ งงนะ เนี่ยผมไม่ได้เสกของอะไรเลยดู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  อ้าว ทำไมมันแปลกๆ แต่ผมก็ไม่ได้สร้างอะ เออ แมปอะไรอะ ผมไม่ไม่ผมไม่ได้สร้าง เอาตรงผมไม่ได้สร้าง บ้านใครอะ ผมสร้างบ้านได้เทพมากเลยว่าผมไม่ได้สร้างบ้านหลังนี้ เออ ดูแล้วอยากได้ในชีวิตจริงมาก เออ ดูแล้วอยากได้ในชีวิตจริงมากๆครับทุกคน เออ เรามีความพยายาม เก้าหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ แต่เราขอ ผมขอเก็บของก่อนทุกคน อืม คือแบบ คือแบบว่าต้นไม่อะไรเนี่ย เราเนี่ยจะเข้าบ้านทุกคน ผมไม่ได้สร้างเลย เออ นี่คืออะไรอะน้ำตกเหรอ ต้นไม้บ้าอะไรเว้ยนี่ โอ้ เสียงเพลงโคกมัน โคก ต้นไม้พันธุ์อะไรเนี่ยทุกคนตอนนี้เออ เดี๋ยวเราไปเข้าดูใน เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าดูในบ้านกันเลยทุกคนไปเลย เดี๋ยวบอกแล้วว่าเปิดประตูไม่ได้ สวยนะ นี่คืออะไร อะไรอ่ะ เท่ มีไฟด้วย เฮ้ย มีไฟด้วยทุกคน เดี๋ยวเราก็ขอเปิดกันแล้วกัน นี่ ใครสร้างอ่ะ ผมไม่ได้สร้าง อันนี้คืออะไรอ่ะ สมุ <laughs> อะไรอ่ะ ศูนย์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  เจดโดโคตรโหด รีวิวบ้านอย่างเทพ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้เดี๋ยวค่อยขึ้นไป นี่น่าจะเป็นห้องอะไรอ่ะ โอ้สัตว์ว่ายน้ำ นี่คืออะไร โอ้อันนี้อ่านว่า ผมจะแปลให้ ผมจะอ่านให้ทุกคน ก็แปลว่า นี่คือห้องสมบัติ ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมอ่านถูกก็ โคตรเทพอ่ะ ผมเดามั่วเออ ก็ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น เดี๋ยวเราไปดู โอ้ย ขนาดผม หมุนไปหมุนมาก็ยังจะตาลาย อันนี้คืออะไร เพื่อ เอาตรงบอกว่าเพื่อ นี่ก็จะเป็น ทำไมทีวีมันมีหลายอันจัง อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง อันนู้น อันนู้นทุกคน อันนู้นอะ สอง โคตรเทพอะ อันนี้คืออะไรอะ อาหารเหรอ ตัวอาหารโคตรกาก ทั้งบ้านหลังเนี้ย ตัวอาหารกากสุดทุกคน ตัวอาหารผมทำดีกว่านี้ได้นะ โอ้โห ปิดห้องด่วน เอาลาวาทำเป็นไฟได้ไหมเนี่ยทุกคน เอาไฟก่อน เดี๋ยวเราก็จะเอาที่นอน กี่โมงแล้วเนี่ย ผมต้องเปิดไฟแล้วทุกคน ขนาดเปิดไฟผมยังบอกว่ามัน นี่ห้องห้องครัว ขนาดเปิดไฟยังมืดเลย ปิดไฟจะขนาดไหน ผมเริ่ม อ๋อ นี่เป็นรถบรรทุก ห้องเก็บรถเหรอ ใครทำ ถ้าเกิดใครทำได้ก็ถือว่าเทพแล้ว อันนี้รถ เฮ้ย รถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คืออะไร เราอยากขึ้นไปนั่งอะ รถที่ไม่ธรรมดาครับผม อืม รถที่ไม่มีป้ายทะเบียน อันนี้ก็จะเป็น เฮ้ย อันนี้เป็นสนามบาส ใครบ้าจะ ใครบ้าจะสูงขนาดนั้น ขนาดกระโดดยังไม่เท่าเลย จะจะจะ มันน่าจะสร้างในเกมมิดิเวอร์เนาะเพราะว่าเกมมิดิเวอร์มันมีลูกบอลลูกบาส ไม่มีปลาเลยแฮะเกมนี้ไม่มีปลาเลย ผมว่ามันไม่น่ามี นี่คืออะไร อันนี้เป็นร้านน่ะเป็นร้าน ร้านอาหารขนาดเล็กใช่ไหมทุกคน ใช่ อืมตอบว่าใช่เฉย แล้วแต่ก็จะบินทัวร์วิ เรานี่รีวิวผมรีวิวไม่หมดนะครับทุกคนผมรีวิวไม่หมดหรอก มันใหญ่มาก ไม่เป็นไรผมเนี่ยก็จะรีวิวให้ทุกคนดูเลย บินเลยขี้เกียจ บินเลย วิใหญ่กันนะเนี่ย เขาน่าจะใช้เวลาทำถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยก็ประมาณสองปีอะ ใครมันมาเก็บรูปภาพไว้ในนี้วะเนี่ย ใส่ไว้เหมือนเดิมเลยแหละ อะไรอะ เฮ้ย ทุกคนดูนะ มันมีไฟมาจากไหนอ่ะ อี คี มีไฟมาจากนี้เปล่า หรือหมดทุกคน อันนี้ก็คืออะไร โอ้โหมืดเกิน โอ้ผมตาเลผมตาทั่ว อือหือ อ่ะอ่ะอ่ะแล้วจะกดทำไม อันนี้ก็ไม่โอ้โหบ้านซะใหญ่ไม่มีห้องนอนเลย ไม่มีห้องนอนไม่รู้ว่าผมแต่ผมไม่รู้ใช่ นี่เป็นห้องนั่งเล่นเหรอ น่าจะปรับปรุงเก้าอี้นะเนี่ยเก้าอี้มันธรรมดาเกิน นี่เป็นห้อง enchant ไหนๆก็มาละ enchant enchant ดาบเลยแล้วกัน อ่าดาบหล่น อีกทีนึง enchant ขวาน นี่ ไหนๆก็มาแล้วทุกคน จะปิดทำไมเนี่ย นี่ยังสวย คลิปนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วยี่สิบเจ็ดเลยเหรอ อุ้ยทุกคนเราต้องรีวิวแบบรวดเร็วนะไม่รวดเร็วทุกคน อืมผมก็จะจบคลิปแล้วแหละทุกคน แล้วเนี่ยก็จะจบคลิปแล้วนะ เออ รีวิวบ้านแหละเออรีวิวบ้าน เดี๋ยวเราเนี่ยก็ทำการรีวิวเพียง เพียงเพียงแค่นี้เหรอ ก็ยังไม่ใช่ ก็เราเนี่ยก็จะรีวิวเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับมุมกล้องแป๊บ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์แล้วฝากกด subscribe กันด้วยนะคะผม ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะหายกันไปเลยนะคะทุกคน ต่อไปคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เอ่อต่อไปคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเป็นคลิปยังไง ก็ผมสัญญาผมคลิปหน้าระเบิดโลกต้องมา อาจต้องลุ้นนะทุกคน คลิปหน้าผมขอพูดกับทุกคนก่อน คลิปหน้าระเบิดโลกระเบิดโลกเปอร์เซ็นต์ที่จะทำหกสิบห้า ส่วนรีวิวบ้านเปอร์เซ็นต์ที่จะทำเจ็ดสิบสาม ใช่ แล้วก็เอาชีวิตรอด The Series เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อยวัน เปอร์เซ็นต์ สี่สิบ ใช่ แล้วก็เอาชีวิตรอดแบบธรรมดานะคุณ ผมมีซีรีส์เอาชีวิตรอดสองแบบก็คือ แบบธรรมดากับแบบซีรีส์เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน ก็เอาชีวิตรอดธรรมดาก็ประมาณ เปอร์เซ็นต์เหรอสี่สิบสามครับผม เออ ผมไปละ ไปแล้ว ฝากกดแชร์กดไลค์ subscribe ด้วยนะครับผม ไปกันเลย ไป